หมูสามชั้น เบคอน มีเนื้องัวมานิดนึงจ้ะ ลุย สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับตาล Hattha Channel นะคะแล้วก็สวัสดีปีใหม่ฝรั่งเนาะมื้อนี้25 ธันวาคมนะคะ เป็นวันคริสต์มาสเนาะ Merry Christmas ทุกคนนะคะ มาค่ะพี่น้องมื้อนี้ตาลพากินปิ้งย่างค่ะ นี่ เป็นพวกหมูสามชั้น เบคอนเนื้อ แล้วก็มีเนื้องัวมานิดนึงจ้ะ เนื้อโคขุนเหลือมาแล้วก็มีอันเซี่ยงจี๋กับตับจ้ะตาลเอามากิ้วๆในกระทะเอามื้อนี้ตาลสิกินเป็นสไตล์เกาหลี นี่ กับซอสโคชูจัง <laughs> จำชื่อบ่ได้เดี๋ยวเทลงเลยจ้ะอร่อยซอสนี้ ปิ้งย่าง แล้วก็อันเครื่องเคียงตาลมีเป็นพริกค่ะ เอาลงไปกิ้วนำกัน มาลุยกันเลย เริ่มต้นที่สามชั้นก่อนเนาะ จิ้มซอสเลยจ้ะ เยิ้มๆ ลุย จบ มีไม้แบบอุ่นๆ แล้วจ้ะ อันนี้เป็นเซี่ยงจี๋จ้ะ กินพริกตามแล้วอร่อย บ่รู้สิเอาเมนูหยังพี่น้อง วันคริสต์มาส ตอนแรกว่าสิเอาเป็นหมูกระทะก็บ่เท่าใด มันย่างลำบากพร้อมห้องตาล แต่ว่าเห็นเขากินไก่งวงกันเนาะ ต่างประเทศ ตาลก็เลยคิด เอ๊ะ หรือสิเอาไก่ย่างวิเชียรดีวะ ก็บ่ค่อยอยาก ก็เลยเอาเป็นนี้ดีกว่า พริกสีเขียวอร่อย พริกเขียวแดงเข้ากับธีมคริสต์มาสแล้วเนี่ย เป็นเนื้อจ้ะ เนื้อหมู หมักเครื่องมาเรียบร้อยแล้วจ้ะ หมักพริกไทย ซอสปรุงรส อันนี้เนื้อโคขุนจ้ะ มันเหลือไหม โคขุนก็อร่อย ลืมผักกาด บ่ทันแล้ว ผักกาดหอม ในตู้เย็นมีอยู่เด้อ แล้ว เคิ่งทางแล้ว หมูนุ่มดี เซี่ยงจี๋ ฟิน สามชั้นเยิ้มๆ กินพร้อมพริก จะได้เคี้ยวพร้อมกัน คริสต์มาสกะยังบ่รู้ว่าจะไปฉลองไสพี่น้อง โควิดกะทั้งย้านแล้วกะ <laughs> ทั้งแบบย้านเฮาเอาไปติดเขา เขามาติดเฮานี่จ้ะ กะทั้งอยากไปกะทั้งย้าน <laughs> เดี๋ยวเบิ่งก่อน แต่ช่วงนี้บริษัทก็เริ่มปิดแล้วเนาะ คนก็เริ่มแบบเดินทางกลับต่างจังหวัดแล้วจ้ะ ตาลก็ยังบ่วางแผนพี่น้อง เพราะว่าบ่ค่อยมักเดินทางช่วงปีใหม่ รถมันติด ถ้ากลับอีสานนะ ถ้าไปก็นี่แหละ ไปรอบๆ ละแวกแถวปริมณฑลใกล้ๆ กรุงเทพฯ นี่ มาจ้ะ ปิดท้ายกับคำนี้ อิ่มแล้วจ้ะ กลับบ้านตาลมักกลับแบบบุญบั้งไฟเนาะค่ะ รถมันบ่ติด แต่ว่าบุญบั้งไฟตั้งแต่มีโควิดก็บ่ได้จัดมา 2 ปีแล้วมั้ง อ้าย อิ่มง่ายพี่น้องกินแบบนี้ บ่คือกินตำบักหุ่ง กินได้หลาย ไปแล้วเด้อค่ะพี่น้อง จั่งใดกะเนื่องในวันคริสต์มาส ตาลกะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ นะคะ ขอให้เป็นวันเริ่มต้นสิ่งที่ดีเนาะ อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งมันไป ไม่ต้องไปคิดถึงมันจ้ะ ขอให้มีความสุขทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ Merry Christmas นะ